สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ครับ โดยตัวนี้ตั้งราคาถูกๆ แค่เพียง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท กับรหัสที่มี S-Dreamer ของ Zata Dimension Breaker ของ Tel'Annas และ Miracle Skin ไม่ว่าจะเป็น Laville Wukong Turen และสกินไทย Omen ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้ก็เติมไว้ Limited อีกมากมาย ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคานี้เลย ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ใครก็ตามที่สนใจ ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ ฮีโร่ ไอ ดี นี้ เจ็ดสิบสอง ตัว สกิน หนึ่งร้อยหกสิบ สถิติเบื้องต้นประมาณนี้เล่นไปยังไม่เยอะนะครับ สองพัน กว่าเกมเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ไปดูกันต่อที่ฮีโร่หลักๆที่เจ้าของนิยมเล่นไว้ ก็แถวแรกก็จะประมาณนี้เลยครับ ซาตา ฟลอเรนติโน วูคอง ทูเรน แถวสอง เทน ไฮยาเตะ ลาวิล ไวโอ สาม ประมาณนี้ สี่ ประมาณนี้ ห้า ประมาณนี้ และ หก ประมาณนี้ครับ สกอร์แข่งขันมีการเล่นจัดอันดับประมาณนี้ ซีซั่นทั้งหมดและทุกโหมดรวมกันประมาณนี้ คาราโนเชสเคยเล่นไว้ดังต่อไปนี้ แล้วก็ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมดอัตราชนะแต่ละโหมดจะประมาณนี้ครับ สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิติดระดับจังหวัดในส่วนของตัวละครอย่างซาต้าและแชมเปี้ยนชิพในส่วนของซีซั่นที่สี่ที่เป็นถ้วย Single Crown นั่นเอง และก็ความสัมพันธ์ก็ลบหรือเพิ่มตามสบาย และนี่คือทั้งหมดในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นของ ไอ ดี นี้ ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และสกินอย่างละเอียดเริ่มที่ฮีโร่ ไอ ดี นี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัวละครดังต่อไปนี้ เริ่มที่แถวที่หนึ่งมีซูก้าไฮยาเตะ แถวสองตามนี้ครับ แถวสาม แถวสี่ แถวห้า แถวหก แถวเจ็ด แถวแปด แถวเก้า แถวสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า นี่คือ สิบห้า ตัวละคร ไอ้ สิบห้า แถว และตัวละครทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัวละครนะครับ ก็ใครดูไม่ทันย้อนคลิปไปดูได้เลยว่ามีตัวละครที่คุณชอบไหม ทีนี้ไปต่อกันที่สกิน หนึ่งร้อยหกสิบ สกิน เป็นตัวเลขที่ก็ถือว่าพอได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับสกิน rare ที่ ไอ ดี นี้ลงทุนเติมไว้ ไล่กันตั้งแต่ด้านบนก็จะมีบรรดา S-Dreamer ของ v e r e s มี Miracle to Ren Downing Fire ด้วยนะครับ ก็ลงทุนเติมซื้อไว้ในช่วงระยะเวลากิจกรรมของ Turen ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มี Limited Yon Shadow Archer Limited Crack อย่าง Excavation Crew ก็เป็นสกิน Crack อวกาศได้ไปแล้วจากการใช้หินอุกกาบาตในการแลก แล้วก็สกินด้านบนก็จะจบที่ Limited Murad Dune Assassin นี่คือสกินทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อจนถึงตัวสุดท้ายก็จะมีตั้งแต่ Heroic ของ ดีแลกไปต้นไปจะมีสกิน Limited Sinestrea Valor Pass Elandor Limited Sinestrea Supreme Skin Illumia สกินไทย Iris สกิน Extremer Phoenix Bleach Lindit Limited Krixi Zip Senior Limited Caffeine Wedding Day นะครับ Snow Festival ของ Turen Limited ของ Omega Limited ของ Mortos Best Gang Royal Tiger Limited ของฉี S-Dreamer ของฉีนะครับ skin Limited ทูเรน Limited อาญา Limited อีชา Limited ต่างๆ จากกิจกรรมแจกฟรีหรือกิจกรรม Valor Pass ร้านค้าพเนจรต่างๆ วงแหวนต่างๆ มี Limited คิวเลนแดง แล้วก็คิวเลนฟุตบอล เอ ซี สองพันยี่สิบสอง Zata มี แล้วก็ S-Dreamer ของ Zata เฉพาะ skin นี้ถ้ารอกิจกรรมสุ่มเนี่ยก็จะหมดกันเยอะแน่นอนครับ skin นี้น่าจะประมาณ สองถึงสามพัน บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดังนั้นการซื้อ ไอ ดี นี้ไปหนึ่งคือไม่ต้องรอกิจกรรมได้ไว้เล่นเลย ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องหมดเงินให้เสียเวลา และก็ยังมี Limited Zata Interstellar ด้วย Limited Mortos Limited Kali Florentino ฉี และ Dimension Breaker ของ Tel'Annas ผมบอกเลยนะครับว่าแค่ Zata กับ Tel'Annas สอง skin นี้รวมกันน่าจะเกิน ห้าพัน บาทแล้วนะครับ ถ้าไปเติมเอง และ ไอ ดี นี้ผมขายแค่ ห้าพันหกร้อย อ่ะ แล้วมี skin ตำนานตัวอื่นปูพื้นฐานไว้ให้ด้วยแล้วนะ ก็จะคุ้มมากๆครับ เพราะว่าเจ้าของเก่ายังไงก็น่าจะเติมไปมีน่าจะเกือบหมื่น ไม่ไม่เผลอๆก็อาจจะเกินนะฮะ มี Miracle Wukong Mortal Lord ด้วยนะครับ ก็เป็น skin ตำนานของวูคองที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้จากช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ได้ไปเลยครับ แล้วก็มี Miracle Laville Heavenly Striker ก็ซื้อไว้ทันเป็นที่เรียบร้อยเป็นลาวิลที่สวยมากๆก็ได้ไปเลยใน ไอ ดี นี้ แล้วก็ยังมี Limited ของ Nakroth Limited Arlen Limited Blight Limited Astrid Limited Suga นาตยา skin ไทย L'Oreal Limigent ของเอมิลี่ แล้วก็ skin ไทยโอเมนฟูมูลอันนี้ก็ทำการลงทุนเติมซื้อไว้แล้วในช่วงเทศกาล skin ไทยที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนี้เอง ซื้อไว้แล้วครับ แล้วก็มี skin Wave ของยีน่า ultimate skin ของ Violet Aqua Splasher แล้วก็มี Legend Zata Evo ของแวนก็ปั้นไว้ที่เลเวลสองแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ skin สงกรานต์ทูเรน Astral Walker ก็ทำการลงทุนเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยใน ไอ ดี นี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีในส่วนของ skin Legend ไม่ว่าจะเป็นพวก Florentino อวกาศ Legend ของอ่า skin ตำนานต่างๆ Valor Pass ของ Capheny Priestess ของ Allen Base Gang skin Evo Butterfly Evo Nakroth เวลสองทั้งคู่ Legend Alice Legend Ryoma และนี่คือ skin ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ skin ภายใน ไอ ดี RoV ตัวนี้ครับ โอเคครับ หลักๆจะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ใน ไอ ดี นี้ ทีนี้คุณผู้ชมครับเราไปดูกันต่อในด้านของคลังของกับพวกฮีโร่ rune ต่างๆเนี่ยผมพาไปดูให้ครบเลย อ่ะ skin จบไปแล้วเดี๋ยวพาไปดู rune ก่อนแล้วกันนะครับ rune ใน ไอ ดี RoV ตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันมีไม่ได้ครบทุกสาย แต่ว่ามันเพียงพอที่จะเล่นกับตัวละครบางสายที่สามารถเล่นได้เลย อย่างเช่น rune แถวแดงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีทั้งเจาะเกราะและ critical rune สาย tank ก็มีสาย mage ก็มี Desolate สาย carry ตีเร็วก็มี สอง ชิ้น เอาไปปรับปนกันได้รวมๆแล้ว rune แถวแดงเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ ในส่วนของตัวละครไม่ว่าจะเป็น carry fighter หรือว่า mage นะครับ แล้วก็ในส่วน rune แถวม่วงก็มี Essence Reaver เน้นดูดเลือด มี Protect ที่เน้นพวก tank พวก mage ได้ มีปัด Magic กับสาย mage แล้วก็มี Spirit กับ Assassinate ครบเลย ก็ไว้เล่นกับพวกตัวละครสาย Carry Assassin ได้หมดเลยนะครับ mage ก็เล่นได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของ rune แถวเขียวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจาะเกราะเวทและเจาะเกราะกายภาพ Dragon Claw กับ Sustain มีทั้งคู่เลยนะครับ ก็รวมๆแล้วถ้าซื้อไอดีนี้ไป ถ้าคุณเอาไปเล่นกับสาย mage สาย fighter สาย carry สาย assassin ผมว่า rune เนี่ยมันเพียงพอและรองรับให้คุณสามารถไปเล่นในตัวละครเหล่านี้ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะซื้อไอดีนี้ไปปั้น rune ต่อยนิดหน่อยก็ได้ครับ คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอดีนี้มันคุ้มค่าที่ skin ไม่ใช่ rune นะครับ ประมาณนี้ก็ปั้นต่อได้ไม่ยาก แล้วก็ในส่วนของไอปรับแต่งอีโมจิทั้งหมดเอฟเฟกต์สังหารทั้งหมดมาดูกันนะครับ เอฟเฟกต์สังหารมี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม ชิ้น เอฟเฟกต์วาร์ปมี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมี หก แปด สิบ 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 ชิ้นครับ อีโมจิ สี่สิบหก อัน แล้วก็พวกชุดแต่งท่าเต้นผมจะไม่ได้พาไปดู ใครซื้อดีนี้ไปคุณเช็คด้วยตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็บรรดาราอัญเชิญอาวุธ บัตรเช่าฮีโร่ skin จำนวนมากในคลังของนะครับ แล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อสำรองไว้ให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆที่แสดงไว้ในคลังของนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของ ไอ ดี นี้เลยครับ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู rank ปัจจุบันกัน จบที่ ยี่สิบเอ็ด ดาว Conqueror เดี๋ยว re season ดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็น rank อะไร อ่า เป็น Diamond สอง และนี่คือทั้งหมดของ ไอ ดี ROV ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ครับ ในราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณผู้ชมดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจอยากซื้อ ไอ ดี นี้ก็สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ เจ เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกติดต่อพูดคุยสั่งซื้อ ไอ ดี กับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ไอ ดี ROV ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ไอ ดี ROV ครั้งถัดไปจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ